ซ้
สวัสดีครับแฟนเพจคนรักรถอุตรดิตถ์ครับผมจิรวัฒน์คำอุดมครับเป็นรองผู้การฝ่ายขายแล้วก็เป็นครูฝึกฝ่ายขายครับวันนี้นะครับผมตั้งใจที่จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว All New Fortuner ใหม่ครับวันนี้ว่าเจ้าตัวนี้แตกต่างจาก Fortuner เดิมยังไงครับเริ่มต้นจากไฟหน้าครับ ต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าที่สมบูรณ์แบบครับด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับดูเร้าใจหรูหรามีระดับนะครับยังได้กลิ่นอายของความเป็นสปอร์ตครับ ไฟหน้าตรงนี้นะครับเป็นไฟหน้า LED ครับ Daytime นะครับตัวนี้จะช่วยส่องสว่างในยามที่กลางวันนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ในยามกลางวันมองเห็นได้ชัดครับรถสวนทาง ไปมานะครับผม ต่อเห็นเส้นเล็กๆไหมครับซูมนิดหนึ่งครับเส้นเล็กๆผมอยากจะภูมิใจนำเสนอมากอันนี้เป็น Light Guiding ครับเป็น ต้องบอกว่าเป็นแฟชั่นสมัยใหม่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น BM Benz หรือ Land Cruiser Prado ต่างๆครับก็จะเป็นไฟลักษณะนี้นะครับ Light Guiding ชื่อนี้จำไว้ให้มั่นนะครับขออนุญาตนิดนึงครับรอผมนิดนึงครับจากตรงนี้ จุดเด่นครับขออนุญาตตรงนี้นิดนึงครับ Bi-Beam LED นะครับ โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับนะครับใช้หลอด LED แต่มีไฟทั้งไฟสูงและไฟต่ำในโคมเดียวกันหลอดเดียวกันครับตรงนี้บอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ภูมิใจเสนอนะครับ จะเห็นได้ว่าเราเป็นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับและยังเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่น้อยแต่ให้ความคมชัดที่มากกว่านะครับและที่สำคัญครับประหยัดขึ้นครับผมมีความทนทานสูงครับผม การดีไซน์การออกแบบต่างๆนะครับเป็นการดีไซน์แบบต้องบอกว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ครับหรือ aerodynamic ครับ ขออนุญาตดูด้านหน้านิดหนึ่งครับ ตามเลยนะครับ ข้างหน้านี้ครับเห็นไหมครับดีไซน์นะครับตรงนี้จะเหมือนคนมีกล้ามไหมครับแน่นอนครับตรงนี้เป็นดีไซน์เราตั้งใจให้รถนั้นเพิ่มความดุดันมากยิ่งขึ้นครับผมนะครับนอกจากนั้นแล้วเราต้องใส่แถบโครเมียมตรงนี้ครับที่ครอบไฟตัดหมอกนะครับเพิ่มความเป็น luxury มากยิ่งขึ้นครับหรูหรามีระดับนะครับนอกจากความดุดันแล้วนะครับ ครับผมฉะนั้นผมขออนุญาตไปอย่างเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ
ำได้ครับ
ตามผมมาครับ
วันนี้เรามาดูไฟครับโดยเฉพาะ
ครับ ขออนุญาตนะครับ
ใช่ครับ
รอสักครู่หนึ่งครับ ครับอีกหนึ่งไฟที่ผมอยากจะภูมิใจนำเสนอครับกลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Welcome Light ครับ อยู่ตรงนี้ครับ ข้างล่างนี้ครับ Welcome Light นะครับทุกครั้งที่เราเปิดรถนะครับสัญญาณไฟเจ้า Welcome Light นี้จะเหมือนการแบบต้อนรับเราเราจะรู้ได้เลยว่าเรานั้นเปิดรถแล้วนะครับ เห็นไหมครับไฟจะค่อยๆสว่างขึ้นมาครับเป็นสัญญาณว่ารถเราเปิดแล้วนะครับ
โอเค
Welcome Light นะครับพร้อมดีไซน์โฉบเฉี่ยวเช่นกันครับไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างที่กระจกมองข้างครับนะครับ LED เช่นกันครับ เส้นสายที่ออกแบบตรงนี้นะครับในเกรด B นะครับจะเป็นแถบโครเมียมครับ จะเห็นเส้นสายนะครับตรงนี้ก็เพิ่มในความ luxury นะครับความหรูหรามีระดับเช่นกันนะครับทุกลายเส้นที่ออกแบบมานะครับจาก Toyota Motor นะครับ ไฟท้ายนะครับพลาดไม่ได้นะครับข้างหน้ามีฟิน3ตัวนะครับไฟท้ายก็ยังมีฟินอีก2ตัวครับ
ช่วยเรื่องอะไรครับฟิน
Aerodynamic Fin นะครับตรงนี้จะช่วยในการจัดระเบียบการเดินทางของลมนะครับเพื่อป้องกันไม่รถนั้นส่ายสะบัดนะครับเมื่อเราไปด้วยความเร็วสูงนะครับตรงนี้ก็ทำให้ลูกค้านั้นมั่นใจในการขับขี่ได้อย่าง สามารถ control รถได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
ไฟหลังพิเศษขนาดไหนครับ
เรามาดูกันครับผมขออนุญาตตามกล้องมาทางนี้เลยครับผม
อ่า เรียบกริบ
ข้างหลังนะครับขออนุญาตเปิดไฟโชว์นิดนึงนะครับ
ได้เลยครับ
แน่นอนครับด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นนะครับ เป็น light guiding เหมือนข้างหน้านะครับเล่นไฟนะครับแบบจะเห็นว่าเทรนด์นี้เป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดครับแน่นอนครับรถ SUV ระดับหรูอย่างเราก็ไม่พลาดครับที่จะใส่ตรงนี้มาให้นะครับต้องบอกได้เลยว่า สวยหรูหรามีระดับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขออนุญาตทางนี้นะครับ แถบโครเมียมขนาดใหญ่นะครับ เป็นแบบซ้ายจดขวาตรงนี้นะครับเพิ่มในความหรูหรามีระดับเช่นกันครับในระดับ Land Cruiser นั่นเองก็ได้ทำไว้นะครับวันนี้เราก็ยัดมาให้ในเจ้าตัว All New Fortuner นะครับไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ ฝาท้ายครับเดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นะครับฝาท้ายปิดเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับอัตโนมัตินะครับมีไฮดรอลิกช่วยยกนะครับ
เปิดเองได้ด้วย
จะเห็นได้ว่าเราไม่จำเป็นต้อง ใช้แรงเปิดเหมือนรุ่นก่อนแล้วนะครับเนื่องจากว่ายุคนี้นะครับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเราก็ยัดตรงนี้มาให้กับเจ้าตัว All New Fortuner เวลาอยากจะปิดเช่นกันครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสครับ
ทำได้ยังไงนี้ มหัศจรรย์จังเลย
พร้อมระบบดูดล็อกเข้าไปนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะปิดไม่สนิทครับ
รีโมทเปิดได้ไหม
รีโมทก็เปิดได้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับแต่ต้องไปที่สตาร์ทรถนะครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับขออนุญาตนิดนึงครับข้างบนครับ shark fin เห็นไหมครับไปดูข้างๆนิดนึงครับจะได้สวยมองชัดเจนครับ
เช่นนะครับ
shark fin นะครับหรือ ที่บ้านเราเรียกว่า ฉลามใช่ไหมหูฉลามนะครับ
อ่า
ที่ว่ารับคลื่นจากวิทยุนะครับตรงนี้เราก็ใส่มาแล้วครับตรงนี้สามารถรับคลื่นจาก
ครับ
FM นะครับได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วแน่นอนครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ Aerodynamic นะครับช่วยจัดระเบียบการเดินทางของลมด้านท้ายนั่นเองครับ
อืม
พลาดไม่ได้ครับคุณลูกค้าครับตรงนี้ครับ Roof rail ครับ roof rail ของ Fortuner ก็จัดมาเช่นกันครับ ตรงนี้ก็จะไม่ทำใหญ่มากเกินไป เพราะว่าเป็นการออกแบบดีไซน์จาก Toyota Motor ครับ ตรงนี้เล็กๆ อย่างนี้เล็กพริกขี้หนูครับ เพราะว่ารับน้ำหนักได้ถึง 75 กิโลกรัมทีเดียวนะครับ
อืม
ก็จะเป็นมี accessory นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับ accessory ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ ขออนุญาตครับ กุญแจครับ สวยไหมครับ
สอดยากเลย
สวยนะครับ ที่สำคัญครับดูด้านท้ายครับนะครับหรูหรามีระดับครับบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำครับ Fortuner นะครับ พร้อมลายเส้นของรถนะครับ นี่คือ Smart Key ครับแบบใหม่นะครับ การปิดเปิดก็เช่นเดิมครับ สามารถปิดเปิดได้จากฝั่งคนขับได้เลย หรือว่าจะสามารถล็อกจากตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ เราโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจมือแล้วนะครับ ได้เลยครับ ขออนุญาตครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรครับบอกสิแบบนี้
ตัวนี้นะครับบอกออกสีดำน้ำตาลนะครับอมน้ำตาลนี้จะเป็นในอยู่ ถ้าเป็นเบาะหนังก็ 2004 และ 2008 ครับ จะมีเบาะลักษณะนี้ให้ แต่ถ้าเกิดเป็น 2004 และเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดาบ้านเราที่เรียกกันก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ก็ยังเป็นสีคล้ายกัน
อ๋อ
แต่รุ่นท็อปนะครับต้องบอกได้เลยว่า luxury มากครับ สวยมากครับ ก็จะเป็นเบาะสีคล้ายๆสีชามัวนะครับ ซึ่งในรถยนต์ระดับหรูนะครับ ก็ได้นิยมใส่เบาะลักษณะนี้กันนะครับ โอเคครับ ภายในก็นะครับ Eco Mode ครับ นี่เลยปุ่มทางเลือกครับสำหรับไลฟ์สไตล์การขับขี่ของลูกค้า Eco Mode Power Mode ครับ มีให้หมดเลยนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 speed แล้วนะครับ
มีอะไรบ้างนะเอ๊ะพวงมาลัยผมว่ามีอะไรยื่นๆออกมา
โอ้เยอะเยอะเลยเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยววันหลังผมต้องขอ
ไอ้ปุ่มบวกลบนี่มันคืออะไร
เอาทั้งหมดเขาเรียกว่า multifunction ที่พวงมาลัยครับ
เนี่ยบวกลบเนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ย
อ๋ออันนั้น paddle shift ครับ
อ๋อ
paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่มือนะครับ เพิ่มความสุขสบาย และเพิ่มอรรถรสในการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ อารมณ์สปอร์ตเร้าใจเลยครับ โดยที่ไม่ต้องละมือไปเปลี่ยนที่เกียร์นะครับ ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับคือการ นักแข่งส่วนใหญ่ก็จะใช้กันนะครับ
โอเคพรุ่งนี้เราจะเอาออกไปลอง test สนามมาใช่ไหม
ถามว่าแน่นอนครับเราต้องไปกันครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้ให้ผมพูดตรงนี้ต้องบอกได้เลยว่า
อ่า ไม่หมดใช่ไหม
เยอะมากไม่พอแน่นอนครับ วันนี้ทั้งคืนก็ไม่พอ
งั้นต้องต่อพรุ่งนี้ใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ อยากจะรู้ต้องติดตามครับว่ารถเจ้าตัวนี้มีดีอะไรนะครับ วันนี้ผมพูดต้องบอกว่า 10 ส่วนร้อยเลยแล้วกันครับเหลืออีก 90% ครับ
โอเค ขอบคุณครับ